ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีกรกฎ และลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนกันยายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ ไพ่ของชาวราศีกรกฎเดือนกันยายน โดยมี The World King of Wands Devil King of Pentacles Six of Wands Ace of Swords Nine Wands Nine of Cups King of Cups Two of Pentacles Three of Pentacles The Empress ไพ่สรุปคือ Nine of Pentacles บอกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่พลังงานความรักของชาวราศีกรกฎค่อนข้างโดดเด่น ทั้งในเชิงความมั่นคง ความสำเร็จ และความจริงใจ คุณอาจได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ มีโอกาสได้เจอกับความรักที่โรแมนติก อบอุ่น หรือบางคนได้การยอมรับอย่างชัดเจนในความสัมพันธ์ ไพ่ The Empress ชี้ถึงเสน่ห์ ความอ่อนโยน และการดึงดูด ความรักของคุณมีพลังดึงดูดเข้ามาโดยธรรมชาติ ไพ่สรุป Nine of Pentacles บอกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน เดือนนี้คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจ และมั่นใจในคุณค่าในตัวเอง ความรักของคุณจึงตั้งอยู่บนความสุขที่ไม่ขึ้นกับใครมากเกินไป คนโสดพลังงานไพ่ของคุณในเดือนนี้บอกว่า คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่เข้ามาด้วยความชัดเจนและจริงใจ อาจเป็นคนที่เข้ามาชื่นชมในความสามารถหรือเสน่ห์ของคุณ ไพ่ The Empress ทำให้คุณดูน่าหลงไหล มีพลังของคนที่พร้อมจะถูกรักและให้ความรัก ไพ่ Ace of Swords บอกว่า ความรักครั้งใหม่นี้เริ่มจากการสื่อสารที่ชัดเจน อาจเริ่มจากเพื่อนใหม่ งานใหม่ หรือคนที่เข้ามาทางโซเชียล คนมีคู่พลังงานไพ่ The World Nine of Cups Three of Pentacles King of Cups King of Pentacles เดือนนี้เป็นพลังงานที่มั่นคง อบอุ่นและก้าวหน้าไปอีกขั้น ความรักมีพลังของการเติมเต็ม เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ลงตัว มีทั้งความสุขทางใจ และความมั่นคงทางการเงิน ไพ่ Three of Pentacles บอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณเติบโตขึ้นด้วยความร่วมมือ อาจเป็นการวางแผนอนาคต การสร้างบ้าน ครอบครัว หรือโครงการใหม่ร่วมกัน ความรักของคุณไม่ได้แค่โรแมนติก แต่ยังมีเสถียรภาพ คู่ของคุณมอบทั้งความรักและการดูแล สถานะคนมีคนคุย ไพ่ Two Pentacles The Devil King of Wands Nine Cups ความสัมพันธ์อาจอยู่ในจุดที่ต้องชั่งใจหรือเลือกทางเดิน คุณกับอีกฝ่ายอาจยังไม่ชัดเจนว่าจะจริงจังหรือไม่ ไพ่ The Devil บอกว่ามีแรงดึงดูดแรงมาก มีเรื่อง สิบแปด plus เข้ามา อาจเป็นความสัมพันธ์ที่มีเสน่ห์ทางกายมากกว่าทางใจ และบางทีอีกฝ่ายยังมีข้อผูกมัด หรือสิ่งที่ทำให้ยังไม่เปิดเผยได้เต็มที่ ไพ่ King of Wands แปลว่าอีกฝ่ายมีเสน่ห์ มั่นใจ แต่อาจยังไม่ลงหลักปักฐาน ไพ่ Nine of Cups บอกว่า ความสัมพันธ์นี้ให้ความสุขสมหวังในบางแง่มุม อาจจะเป็นเรื่อง สิบแปด plus แม้จะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ความสัมพันธ์ดูน่าตื่นเต้น โรแมนติก แต่ยังไม่มั่นคง ต้องใช้เวลาและสติ คนที่เลิกลากันไป พลังงานไพ่ Nine of Wands The Devil Ace of Swords ไพ่ Nine of Wands บอกว่า คุณยังมีความระแวงหรือเจ็บปวดจากสิ่งที่ผ่านมา แต่ก็เข้มแข็งขึ้น ไพ่ The Devil แสดงถึงพันธะ หรือความทรงจำที่ยังผูกคุณไว้ บางคนอาจยังตัดใจตัดความรู้สึกยังไม่ขาด ไพ่ Ace of Swords บอกว่าเดือนนี้จะมีความชัดเจนขึ้น อาจได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าจะเดินต่อ หรือบางคนอาจมีการพูดคุยปิดจบกับอดีต ไพ่สรุป Nine of Pentacles ยืนยันว่า ต่อให้เคยเจ็บ คุณก็จะก้าวออกมาอย่างสง่างามและรักตัวเองได้มากขึ้น คุณจะก้าวพ้นความสัมพันธ์เก่า และยืนหยัดได้ด้วยพลังของตนเอง ไพ่สรุป Nine of Pentacles เดือนนี้หัวใจของชาวราศีกรกฎคือ ความภูมิใจในตัวเอง ความสุขที่สร้างได้เอง และความรักที่เริ่มจากการรักตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณจะโสด มีคู่ มีคนคุย หรือเพิ่งเลิกรา ไพ่บอกว่า คุณจะไม่ตกต่ำหรือพึ่งพาใครเกินไป แต่คุณจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง และนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้ความรักเดินเข้ามาเองค่ะ หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ